วัดไร่ขิงค่ะวัดไร่ขิง ตอนนี้มาปล่อยปูปล่อยปลาเนาะมาปล่อยปูปล่อยปลาบ่ได้เขาวัดเขาบ้านเนาะ เนี่ยไปละ นู่นค่ะวัด ตั้งน้อย
น้ำไหลเลย
นี่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยโอ้โห กลับกล้อง กลับกล้อง กลับคน ขอถวายสังฆทานแป๊บหนึ่งด้วยค่ะ
พาเฉลิมพระโทรศัพท์ พาเฉลิมพระโทรศัพท์